สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องโรคภูมิแพ้หรือจมูกอักเสบจากภูมิแพ้นะคะ โรคนี้ก็นับว่ามีคนเป็นเยอะนะ แล้วก็มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นทุกปีนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเด็ก อาการส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีน้ำมูกไหล น้ำตาไหล คันจมูก จามนะคะ หรือบางทีอาจจะทำให้หูอื้อได้นะคะ ซึ่งถ้าหากเด็กเป็นภูมิแพ้แล้วไม่ได้รับการรักษาเนี่ย ก็อาจจะทำให้เด็กเนี่ยหายใจไม่ออกนะคะ ทางจมูกต้องอ้าปากหายใจนะ ส่งผลต่อลักษณะของร่างกายที่เปลี่ยนไปนะคะ ดังนี้ก็คือ 1 อาจจะทำให้เกิดใบหน้านะคะ ส่วนล่างเนี่ยยาวกว่าปกติ เรียกว่า long face syndrome นะคะ เนื่องจากเด็กต้องอ้าปากหายใจตลอด และ2นะคะ จะยิ้มเห็นเหงือกด้านบนมากกว่าปกตินะคะ อาจจะส่งผลต่อการสบฟันได้นะคะ เรียกว่า gummy smile และ3นะคะ อาจจะทำให้เกิดรอยที่บริเวณจมูกนะคะ เนื่องจากเวลาเด็กคันจมูกเนี่ยก็อาจจะเอามือไปเกาบ่อยๆนะคะ เกิดเป็นรอยได้ และสุดท้ายนะคะ อาจจะส่งผลให้ขอบตาล่างเนี่ยดำคล้ำนะคะ เนื่องจากเกิดการคั่งของเลือดดำบริเวณใต้ตาล่างนั่นเอง ซึ่งลักษณะพวกนี้นะคะ จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเด็กเนี้ยมีอาการภูมิแพ้แต่ว่าไม่ได้รับการรักษานะคะ เพราะฉะนั้นหากมีอาการภูมิแพ้อย่าปล่อยไว้นะคะ ต้องรีบรักษา ซึ่งการรักษาอาการภูมิแพ้นะคะ หลักๆก็คือเราจะต้องหลีกเลี่ยงสิ่งที่กระตุ้นให้เกิดภูมิแพ้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามสังเกตตัวเองก่อนนะคะ ว่าเราจะเกิดอาการแพ้เนี่ยเมื่อเราอยู่บริเวณไหนหรือว่าช่วงไหนของวัน หรือว่าช่วงไหนเป็นพิเศษนะคะ เพื่อที่จะให้รู้ได้นะว่าเราเนี่ยแพ้อะไรนะคะ เราจะได้หลีกเลี่ยงสิ่งนั้นได้อย่างถูกต้อง เพื่อที่อาการแพ้จะได้หมดไปนั่นเองค่ะ ไม่อย่างนั้นนะเราก็ต้องมาทานยาแก้แพ้ตลอดนะคะ ต่อเนื่องถ้าเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงสิ่งที่แพ้ได้ และสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะคะ ก็คือต้องดูแลร่างกายเนี่ยให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เพื่อให้เราสามารถต้านทานจากสิ่งที่แพ้ได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับสาเหตุของการเกิดภูมิแพ้นะคะ ก็เกิดจากการที่ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยไวต่อปกตินะคะ ในคนทั่วไปเมื่อได้รับสิ่งกระตุ้นเดียวกัน เขาก็ไม่เกิดอาการแพ้อะไรนะคะ แต่คนที่มีอาการภูมิแพ้เนี่ย ก็คือเมื่อเขาได้รับสิ่งกระตุ้นเนี่ยจะทำให้ร่างกายตอบสนองต่อสิ่งนั้นมากกว่าปกตินะคะ ก็คือทำให้แมสเซลล์เนี่ยหลั่งสารที่ชื่อว่าฮิสตามีนออกมา ซึ่งตัวฮิสตามีนนี่แหละเป็นตัวหลักที่ทำให้เกิดการแพ้นะคะ ก็จะทำให้เกิดอาการคันบวมแดงนะคะ แล้วทำให้ของเหลวในร่างกายหลั่งออกมามากขึ้นนะคะ ทำให้มีน้ำมูกไหลน้ำตาไหลนั่นเองค่ะ ซึ่งอาการภูมิแพ้นะคะ หากเป็นครั้งคราวไม่รุนแรงเนี่ย เราก็สามารถรักษาได้ด้วยตัวเองนะคะ ด้วยการหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้น แล้วก็ใช้ยาแก้แพ้เป็นครั้งคราวนะคะ โดยสิ่งกระตุ้นนะคะที่มักพบว่าเป็นสาเหตุให้เกิดภูมิแพ้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราพบได้ทั่วไปในชีวิตประจำวันเลยนะคะ ที่พบเยอะสุดนะคะก็คือไรฝุ่น แล้วก็ขนสัตว์นะคะ แมลงสาบ ละอองเกสร ควันบุหรี่ ควันรถ เชื้อรา กลิ่นฉุนเนี่ยก็สามารถทำให้เกิดอาการแพ้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะคะ เราก็ต้องสังเกตตัวเองว่าเราแพ้อะไร หรือถ้าไม่แน่ใจจริงๆนะคะ เราอยากทดสอบให้ชัดเจนเลยว่าร่างกายเราแพ้อะไรกันแน่นะคะ เราก็สามารถไปทดสอบได้ที่โรงพยาบาลนะคะ เขาจะมีการทดสอบการแพ้ที่ผิวหนังนะ เรียกว่า skin prick test นะคะ โดยหยดสารทดสอบนะคะ ที่คาดว่าจะก่อให้เกิดการแพ้เนี่ย ลงไปที่ผิวหนังนะคะ ก็ทดสอบหลายๆตัวนะคะ แล้วก็รอระยะเวลานะคะ มาดูว่า บริเวณผิวหนังที่ทดสอบนี้เกิดรอยผื่นแดงนูนขึ้นมาหรือเปล่านะคะ ยิ่งเกิดรอยแดงนูนมากเท่าไหร่นะคะ ก็แสดงว่าเราแพ้สารนั้นมาก จากนั้นนะคะ เมื่อเรารู้ว่าเราแพ้อะไรแล้วก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยง หรือกำจัดสิ่งที่แพ้ออกไปนะคะ โดยสิ่งที่สามารถป้องกันได้นะคะ ง่ายๆก็คือการใส่หน้ากากอนามัยนะคะ และหากเรามีอาการแพ้อยู่เนี่ย เราก็อาจจะใช้ยาแก้แพ้ ร่วมด้วยนะคะ เพื่อบรรเทาอาการแพ้ลง มาในส่วนของยาแก้แพ้นะคะ ยาแก้แพ้เนี่ยก็คือยาแอนตี้ฮิสตามีนนั่นเอง คือมันไปจับกับสารฮิสตามีนที่หลั่งออกมานะคะ ไม่ให้ฮิสตามีนเนี่ยแสดงฤทธิ์ออกมาทำให้เราแพ้นั่นเอง โดยยาแก้แพ้นะคะ หลักๆก็จะแบ่งเป็น2กลุ่มด้วยกันนะคะ ที่เรานิยมเรียกว่ายาแก้แพ้แบบง่วงนะคะ กลุ่มแรก และกลุ่มที่2นะคะ ก็เป็นยาแก้แพ้แบบไม่ง่วง โดยกลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นยาแก้แพ้ที่พัฒนามาก่อนนะคะ มีประมาณ 80 ปีมาแล้ว มันก็จะทำให้ลดอาการแพ้ได้นะคะ แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยตัวยาสามารถเข้าไปสู่ที่สมองได้ และตัวฮิสตามีนในสมองเนี่ยมันจะทำหน้าที่ในเรื่องของการจดจำนะคะ เพิ่มสมาธิการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นเมื่อ เราทานยาแก้แพ้ไปนะคะ ตัวฮิสตามีนไม่สามารถออกฤทธิ์ได้เนี่ย มันก็จะทำให้เรารู้สึกง่วงซึมนะคะ การเรียนรู้ลดลง เกิดปัญหาเรื่องความจำได้นะคะ เพราะฉะนั้นยาแก้แพ้กลุ่มที่ง่วงนะ ก็เลยไม่นิยมใช้ในเด็กนะคะ เพราะอาจจะทำให้ไม่มีสมาธิในการเรียน และว่าการจดจำก็ทำได้ไม่ดีนั่นเองค่ะ และอีกอย่างนะคะ ยาแก้แพ้กลุ่มที่ง่วงเนี่ยนอกจากมันจะไปจับกับสารฮิสตามีนแล้วมันจะไปออกฤทธิ์กับบริเวณอื่นๆด้วย ทำให้เกิดผลข้างเคียงหลายอย่างเลยนะคะ เช่นท้องผูกปัสสาวะลำบากความดันตาสูงขึ้น หัวใจเต้นเร็วนะคะ ความดันต่ำผิดปกติระหว่างเปลี่ยนท่าทาง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยไม่นิยมใช้เป็นทางเลือกแรกนะคะ สำหรับคนที่ต้องใช้ติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน และก็ต้องระวังการใช้นะคะ ในคนที่เป็นคนสูงอายุ มีโรคหัวใจนะคะ เป็นต่อมลูกหมากโต หรือมีโรคต้อหินนะคะ ก็ไม่ควรใช้ยาแก้แพ้กลุ่มที่แบบง่วงนะคะ ยาแก้แพ้กลุ่มง่วงมีอะไรบ้างคะ ตัวยาจะชื่อคลอเฟนิรามีนนะคะ ยาเม็ดเหลืองเล็กๆที่เราน่าจะรู้จักกันนะคะ แล้วก็ บอมเฟนิรามีน ไดเฟนไฮดรามีนนะคะ ตัวยาแก้แพ้กลุ่มง่วงเนี่ยส่วนใหญ่ก็ออกฤทธิ์สั้นนะคะ ยาแก้แพ้อีกกลุ่มนะคะ ก็คือยาแก้แพ้กลุ่มที่ไม่ง่วง ตัวนี้จะเป็นกลุ่มหลักที่นิยมใช้นะคะ เพื่อรักษาอาการแพ้ได้ต่อเนื่องระยะยาวโดยไม่ค่อยเกิดผลข้างเคียง ตัวอย่างยานะคะ ก็เช่น cetirizine levocetirizine loratadine desloratadine fexofenadine นะคะ กลุ่มนี้ก็จะไม่ทำให้ง่วงนะคะ เนื่องจากตัวยาเนี่ยไม่เข้าไปสู่สมองนะคะ หรือเข้าได้น้อย อย่าง fexofenadine เนี่ยเขาก็อนุมัติให้ใช้ในนักบินได้นะคะ เพราะเขาถือว่าทานแล้วไม่ง่วงนอน สำหรับเรื่องการใช้ยานะคะ ก็ปรึกษาเภสัชกรที่ร้านขายยาได้เลยค่ะ เสริมให้อีกนิดนะคะ สำหรับคนที่เป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยเราก็ต้องดูแลห้องนอนของเรานะคะ ให้สะอาดอยู่เสมอนะคะ เนื่องจากห้องนอนเนี่ยเป็นห้องที่เราใช้เวลาอยู่นานที่สุดนะคะ ประมาณ 6-8 ชั่วโมงต่อวันเลย เราก็ต้องทำความสะอาดนะคะ อย่างน้อยเนี่ยอาทิตย์ละครั้งนะคะ ซักผ้าปูที่นอนปลอกหมอนผ้าห่มเนี่ยอย่างน้อยเดือนละ2ครั้ง และให้ดีที่สุดเลือกเป็นผ้าแบบที่ป้องกันไรฝุ่นนะคะ แล้วก็ต้องทำความสะอาดเครื่องปรับอากาศ ดึงแผ่นกรองฝุ่นออกมาล้างนะคะ อย่างน้อยเนี่ยเดือนละครั้ง แล้วก็ล้างแอร์ทุก 6 เดือน และพยายามให้มีสิ่งของอยู่ในห้องเนี่ยน้อยที่สุดนะคะ เพื่อจะไม่ได้เป็นตัวสะสมฝุ่น และหากแพ้ขนสัตว์นะคะ ก็ไม่ควรนำสัตว์เลี้ยงเนี่ยเข้ามาในห้องนอนด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้หายจากอาการแพ้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องทานยาแก้แพ้ต่อเนื่องไปนานๆนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก็หวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ และถ้าชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับยาแก้แพ้นะคะ ก็เป็นยาที่ใช้เพื่อบรรเทาอาการแพ้เท่านั้นนะคะ ถ้าเราไม่กำจัดสาเหตุสิ่งที่แพ้เนี่ย ยังไงเราก็ไม่สามารถหายขาดจากโรคภูมิแพ้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุด หลีกเลี่ยงสิ่งที่แพ้นะคะ หรือกำจัดมันออกไปให้ได้มากที่สุดนั่นเองค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ